ในใจพี่เนยมีพี่ namneung ขอพูดแบบเนยอกหักค่ะแบบเศร้าขอพูดแบบพี่เนยหักอกอ๋อขอพูดแบบพี่เนยหักอก โอเค พี่อยู่ก็รู้ค่ะพี่เนย ว่าในใจพี่เนยมีแต่พี่ namneung หนูเข้าใจค่ะ เพราะว่า พี่เนยรู้ไหมคะที่มายยูไปตั้งใจเรียนตั้งใจดำน้ำดูปะการังเรียนแต่งหน้า กันคิ้วแหว่งเองก็เพื่อพี่ มายยูอะชอบพี่มากๆเลยแต่ว่า มายยูไม่เคยบอกแล้วมายยูก็คิดว่า สิ่งที่มายยูควรจะทำที่สุดตอนนี้ ก็คือบอกว่า มายยูชอบพี่เนยนะคะ ยื่นใส่จานให้ <laughs> ได้วะได้วะได้วะ คนขอมันก็หาทำเนาะเออ เดียเดียเดีย เดียเดียเดีย เดียเดียเดียอาเอียเอีย เดียเดียเดียอาเอียเอีย เอีย คนเข้ามาเขาจะงงปะว่าแบบมาอยู่เป็นไร แป๊บนึงนะคะ ลองเพลงดีอะแบบเศร้าอยู่ ว้ายตายแล้วไม่เอาไม่ร้ายอยากเมาอยากมอยได้ไหมอยากคุยอยากแอลสักนิดได้ไหมคนนี้ยิ่งมองยิ่งดี แมนแมนแบบนี้โอ้เรื่องแสงแบบนี้เทลายอยากเมาอยากดูอยากทักแต่กลัวไม่รักต้องทำยังไง เธอมีเสน่ห์เหลือเกินใจบางไม่อยู่ใกล้ๆเนี่ยดูคุณนั้นพูดไม่จาแต่มองดูไปสักพัก มีสไตล์ฉันขอสับๆอย่างเดียว แค่นี้พออย่างนี้นะไม่หลายใจ เหนื่อย
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด